บันนังสตา เป็นหนึ่งในพื้นที่สำคัญของจังหวัดยะลา ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะในด้านการเกษตร มังคุดถือเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอ ด้วยคุณภาพของผลผลิตที่มีรสชาติดี ลูกใหญ่เปลือกบางเนื้อขาวนวล และเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ การเก็บเกี่ยวมังคุดเป็นขั้นตอนสำคัญที่ส่งผล โดยตรงต่อคุณภาพของผลผลิต หากดำเนินการอย่างไม่ถูกต้องอาจทำให้ผลมังคุดเกิดความเสียหาย กลุ่มแปลงใหญ่มังคุดเขาปกโยกตั้งอยู่หมู่ที่ หก อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตมังคุดให้ได้คุณภาพ ที่ตรงตามความต้องการของตลาด ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยทั้งความรู้ และความชำนาญ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีรสชาติดีผิวสวย และสามารถจำหน่ายได้ในราคาสูง
นายอัมพรโนนบุตร ประธานกลุ่มแปลงมังคุดเขาปกโยก และผู้จัดการจุดรับซื้อมังคุดแปลงใหญ่ กล่าวว่าการเก็บเกี่ยวมังคุดจำเป็นต้องมีความรู้และเทคนิคที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพตรงตามมาตรฐานของตลาดต่างประเทศ โดยแบ่งระยะของผลมังคุดในจุดรับซื้อแปลงใหญ่มังคุดเขาปกยก ดังนี้ หนึ่ง สีเขียวหรือระยะแทงเข็มจุดสายเลือดยังไม่ชัดเจน เริ่มกระจายเล็กน้อยหูเขียวสมบูรณ์ ระยะนี้เหมาะสมกับตลาดต่างประเทศ สอง สีเขียวอมชมพูจุดสายเลือดกระจายกว้างขึ้น เปลือกเริ่มเปลี่ยนสีหูเขียวสมบูรณ์ ระยะนี้เหมาะสมกับตลาดต่างประเทศ สาม สีแดงจุดสายเลือดกระจายเต็มผลเปลือกเริ่มกลายเป็นม่วงแดง หูเขียวสมบูรณ์ ระยะนี้เหมาะสมกับตลาดภายในประเทศ นอกจากนี้ อุปกรณ์ มีส่วนสำคัญในการเก็บเกี่ยวมังคุดและมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อคุณภาพของผลผลิต ซึ่งต้องรักษาสภาพของผลไม้ ให้สมบูรณ์ที่สุดอุปกรณ์ที่เหมาะสมจะช่วยให้การเก็บเกี่ยว มีประสิทธิภาพ และลดความเสียหายจากการเก็บเกี่ยวได้อย่างมาก มังคุดควรเก็บเกี่ยวเมื่อผลแก่จัดไม่ใช่ผลดิบหรือสุกเกินไป ใช้ตะกร้อเก็บมังคุดโดยไม่ให้ผลตกกระแทกพื้น ควรเก็บผลใส่ถุงผ้าหรือถังพลาสติกปูฟองน้ำ ฟางแห้ง เพื่อลดการช้ำห้ามโยนผลลงพื้นหรือใส่กระสอบโดยตรง เพราะทำให้เปลือกช้ำเนื้อเสียคัดแยกผลที่สมบูรณ์ขนาดสม่ำเสมอ ไม่มีรอยช้ำหรือแมลงทำลาย บรรจุในภาชนะที่มีการระบายอากาศเช่น ตะกร้าพลาสติก บุวัตถุกันกระแทก
แนวทางการส่งเสริมการผลิตมังคุดคุณภาพของสำนักงานเกษตรอำเภอบันนังสตานะครับ ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี หกเจ็ด นะครับ โดยเริ่มจากพูดคุยกับ เกษตรกรผู้นำนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น ประธานกลุ่มแล้วก็มีสมาชิกเป็นประธานกลุ่มแล้วก็คณะกรรมการกลุ่มนะครับ โดยเริ่มต้น พูดคุยกับคนที่มีความคิดเห็นเหมือนกันในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพมังคุดในพื้นที่นะครับ ซึ่งช่วงที่ผ่านมานะครับ ทุเรียนราคาดีความสำคัญของมังคุดก็เลยลดน้อยลงนะครับ แต่ว่าในเมื่อมีพื้นที่ปลูกในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าพูดถึงราคาในส่วนของ ตลาด เหมือนภาคตะวันออกหรือว่าชุมพรก็ยัง มีราคาอยู่ในระดับที่เกษตรกร พึงพอใจอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ในในพื้นที่อำเภอบันนังสตานะครับ ก็สามารถพัฒนาคุณภาพให้เทียบเท่าตลาดที่อื่นได้นะครับ โดยการรวมกลุ่มเกษตรกรและมีการจัด ถ่ายทอดความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับ จากปี หกเจ็ด ซึ่งได้รวมกลุ่มกันแค่เป็นกลุ่มส่งเสริมอาชีพนะครับ แต่ว่าในปี หกแปด ก็ต่อยอดมาถึงขั้น จดทะเบียนเป็นแปลงใหญ่มังคุดเขาปกโยะนะครับ หมู่หกตำบลตลิ่งชันนะครับ ซึ่งก็ได้มีการพัฒนาคุณภาพมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งในเรื่องของการฝึกอบรม เตรียมต้นนะครับ การพัฒนาคุณภาพผลผลิต การเก็บเกี่ยวและเชื่อมโยงไปจนถึงเรื่องการตลาดนะครับ ซึ่งในปี หกเก้า นะครับ เราก็มีแนวทางที่จะ เชื่อมโยงกับผู้ซื้อรายใหญ่นะครับ ในพื้นที่นะครับ ซึ่งปี หกแปด ปีนี้ที่ผ่านมานะครับ กลุ่มเองก็รับซื้อผลผลิตของสมาชิกในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับ ซึ่งก็เป็นที่พอใจของเกษตรกรสมาชิกกลุ่มนะครับ เมื่อเกษตรกรพอใจและเห็นความสำคัญนะครับ ก็จะมีแรงจูงใจในการพัฒนาคุณภาพนะครับ ซึ่งในปี หกเก้า จะเน้นย้ำในเรื่องของการ เก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและ เชื่อมโยงไปในเรื่องของการตลาดนะครับ รวมกลุ่มกันขายนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางประธานกลุ่มก็ได้ติดต่อผู้ซื้อรายใหญ่ไว้แล้วนะครับ ในปี หกเก้า ก็จะตั้งจุดรวบรวมในพื้นที่ ในพื้นที่หมู่หก ตำบลตลิ่งชันนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ทำการของกลุ่มนะครับ ซึ่งก็จะรวบรวมผลผลิตที่มีทั้งปริมาณและคุณภาพนะครับ ซึ่งก็จะได้ราคาที่เป็นที่พอใจของเกษตรกรครับ
ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ